หน่วยอาเซียน สัตว์ประจำชาติอาเซียน By ครูดาวค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาเซียนใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูดาวจะพาเด็กๆ มารู้จักกับ สัตว์ประจำอาเซียนค่ะ แต่ละประเทศจะเป็นสัตว์อะไรนะคะเด็กๆ เด็กๆ รับชมได้เลยนะคะ สัตว์ประจำชาติอาเซียน ไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ ประเทศลาว เอ๊ะเด็กๆลองคิดสิคะว่าประเทศลาวมีสัตว์ตัวอะไรประจำชาติคะ ค่ะ มันคือช้างค่ะเด็กๆ ประเทศบรูไนค่ะ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรประจำประเทศบรูไนคะ เสือโคร่งค่ะเด็กๆ ประเทศไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศไทยค่ะ ช้างค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ประเทศเวียดนาม เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศเวียดนามค่ะเด็กๆ ควายน้ำค่ะเด็กๆ ประเทศสิงคโปร์ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศสิงคโปร์ค่ะ สิงโตค่ะเด็กๆ ประเทศอินโดนีเซีย เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศอินโดนีเซียค่ะ มันคือมังกรโคโมโดค่ะเด็กๆ ประเทศกัมพูชา เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศกัมพูชา กูปรีค่ะเด็กๆ ประเทศฟิลิปปินส์ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ควายค่ะเด็กๆ ประเทศพม่าหรือเมียนมาค่ะเด็กๆ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำชาติประเทศพม่าค่ะ โอ้ เสือโคร่งค่ะเด็กๆ ประเทศมาเลเซียค่ะ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์ประจำประเทศมาเลเซีย โอ้ เสือโคร่งมาลายันค่ะเด็กๆ มาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ลาว ช้างค่ะ บรูไน เสือโคร่งค่ะ ไทย ช้างค่ะ เวียดนาม ควายน้ำค่ะ สิงคโปร์ สิงโตค่ะ อินโดนีเซีย มังกรโคโมโดค่ะเด็กๆ กัมพูชา กูปรีค่ะ ฟิลิปปินส์ ควายค่ะ พม่า เสือโคร่งค่ะ มาเลเซีย เสือโคร่งมาลายันค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เก่งทุกคนเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละประเทศมีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นสัตว์ประจำประเทศนั้นๆใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณครูดาวขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม กดไลค์ให้ครูดาวด้วยนะคะเด็กๆ